ประชาชนเฝ้ารอการจัดตั้งรัฐบาลอยู่โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาครับต่างมีความหวังที่อยากจะให้มีการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆที่ตอนนี้ชาวบ้านชาวนากำลังเดือดร้อนครับ ชาวนาในพื้นที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรครับได้เร่งเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานสภาพอากาศนะครับว่าจะมีฝนตกในพื้นที่เพื่อป้องกันความเสียหายประกอบกับช่วงนี้ราคารับซื้อข้าวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นโดยข้าวขาวจากที่เคยรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทก็ขยับขึ้นมาเป็นหมื่นกว่าบาทจึงได้แต่คาดหวังครับว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่โดยเร็วเพื่อจะได้เข้ามาช่วยดูแลราคาข้าวแล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นโดยพี่น้องชาวพาชาวนาที่โพประทับช้างบอกว่าอย่ามัวแต่เถียงอย่ามัวแต่ขัดแย้งกันอยู่ครับ
มีนโยบาย
ให้ยุติแย่แล้วเนี่ย
อืม
ก็คือว่าอยากจะให้เป็นรัฐบาลกันอะไรกันไม่ต้องไปนั่นแหละละไม่ต้องไปกระท้วงไม่ต้องไปอะไรละ
อืม
ดูแล้วอ่ะถ้าลงกระท้วงกันไปอย่างไงนะปีก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลน่ะ
ครับ อืม
จริงก็ไม่ได้เป็นกระท้วงกันไปกระท้วงกันมาอยู่เนี่ย